ขั้นตอนใช้เราชนะรูดซื้อทองได้1สลึง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนต่างให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก หลังโครงการเราชนะเคาะแล้วว่าไม่ให้เป็นเงินสด ซึ่งหลายคนต่างผิดหวัง เพราะหวังว่าจะนำเงินมาใช้หนี้และประทังชีวิต และเรียกร้องให้รัฐบาลเปลี่ยนเงิน 7,000 เป็นเงินสด ล่าสุดมีข่าวดี สามารถนำเราชนะมาซื้อทองได้ ซึ่งต้องเป็นร้านทองที่ร่วมรายการเท่านั้น ซึ่งเพจที่ใช้ชื่อว่าห้างทองกิจเจริญรำปลายมาศได้โพสต์ข้อความระบุว่าสิทธิ์เราชนะใช้ซื้อทองได้ นำบัตรมารูดได้เลยจ้า โดยทางร้านก็ได้แจ้งว่าหากต้องการนำมารูดทอง คือต้องรอให้เงินเข้าให้ครบ ซึ่งเป็นจำนวนเงิน 7,000 บาท ซึ่งจะนำมาแลกทองได้1สลึงนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com